สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เราก็ จะมีโอกาสไปเที่ยวที่คีรีวงศ์นะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปรับ ลูกทัวร์นะครับ ที่สนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ บรรยากาศของการท่องเที่ยวของเราจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมกันครับผม ไปกันเลยครับ พร้อมไหมเด็กๆ
ใช้เวลาเดินทางจากทุ่งสงถึงสนามบินนครศรีธรรมราชเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ และสาวๆทำกิจกรรมสนุกๆระหว่างรอเครื่องลงครับ และที่จะพลาดไม่ได้เลยเมื่อเดินทางมาถึงนครศรีธรรมราชก็คือร้านอาหารโกปีครับ เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จเราก็ไปกราบนมัสการและถวายผ้าไตรที่วัดมหาธาตุกันครับ แล้วเราก็เก็บภาพความประทับใจก่อนเดินทางต่อครับ เมื่อทำบุญเสร็จแล้ว เราก็หาร้านกาแฟ นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆสบายๆครับ ซึ่งร้านที่เราเลือกก็คือ ร้านพิกเซลครับ ซึ่งภายในร้านตกแต่งสไตล์วินเทจ เหมาะแก่การนั่งจิบกาแฟเย็นๆชิลๆสบายๆครับ แล้วก็มีมุมกิจกรรมระบายสีสำหรับเด็กๆ ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งครับ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จและส่งผลงาน เราก็เดินทางไปยังที่พักของเราที่อำเภอสิชลครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บรรเจิดวิลล่าบีชเรียบร้อยแล้วนะฮะ สถานที่พักผ่อนของเรานะครับ วันนี้สวยงามนะครับ พื้นที่ที่สวยงามมากเลยครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ของที่พักของเราตอนนี้ยัง บ่าย 3นะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะสว่างและร้อนนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งพักผ่อนในที่พักกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโดมนะฮะ ครับ เราก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ของบรรเจิดวิลล่าเรียบร้อยนะครับว่าสามารถตกปลาได้หรือไม่นะครับ สามารถตกปลาได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะลองไปตกปลากันที่ทะเลดูนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเราจะตกปลาทรายนะครับโอเคครับไปกันเลยครับผม เดี๋ยวอุปกรณ์ของเราก็แบบง่ายๆนะครับเบ็ดก็จะเป็นเบ็ด เบอร์เล็กนะครับ เบ็ดเบอร์เล็กสำหรับตกปลาทรายโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เป็นคัน ปกติธรรมดาของเรานะครับ เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานให้รับชมไหมฮะโอเคครับผมไปกันเลยครับผม นี่ก็ สาวๆนะครับที่มาเที่ยวก็สนุกสนานกันนะครับนี่ใช่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวผม ลอง หาทำเลที่จะตกปลาผมว่าเดี๋ยวเราลองไปตกตรงโน้นดูนะฮะ ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งตกกันตรงโน้นดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ผม เสียบเหยื่อแล้วนี่นะฮะ ง่ายๆเลยนะครับการตกปลาทรายเรามาลองลุ้นกันเลยครับมาลุ้นไปด้วยกันครับผม ยังไม่สะกิดนะฮะ ไม่เป็นไรอาจจะยังมองไม่เห็นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีปลาทรายเนี่ยมันจะ กินอย่างรวดเร็วนะฮะปลาทรายนี้จะเป็นปลาที่ กินอาหารง่ายมากกินเหยื่อง่ายมากนะฮะแต่นี่คือ ไม่ตอดไม่อะไรเลยนะฮะ ก็อาจจะไม่มีปลาทรายนะฮะที่นี่แต่น้ำมันแรงจริง น้ำมันแรงมาก เดี๋ยวอันนี้เราลองเอาขึ้นมาใหม่ดูนะฮะ มีสัญญาณครับมีสัญญาณ เมื่อกี้มีสัญญาณของปลานะฮะ นี่เดี๋ยวต้องเอาเหยื่อขึ้นมาก่อนนะครับต้องเปลี่ยนเหยื่อก่อนอันนี้มีสัญญาณนะฮะ โอ้ เหมือนมาแล้วนะฮะ ดูซิว่าแต้มแรกของเรามาไหมมาดูกัน โอ้ปลาทรายครับปลาทรายของเรามาแล้ว <laughs> first the first อ่ะ นี่คือลักษณะของปลาทรายครับกินแต่นี่คือไซส์มันไซส์เล็กนะฮะแต่ก็ถือว่ามีนะครับ เป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะฮะอันนี้เราต้องลองดูแต่ว่ามีสัญญาณเดี๋ยวเรามาลองดูเรามาลองลุ้นตัวโตๆกันนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ตกปลาทรายต้อง ฟังจังหวะนิดนึง อย่างเมื่อกี้นี่ดึงแรงมากนะ แต่น่าจะวัดผิดจังหวะมันก็เลย ไม่เกี่ยวปลานะฮะ เนี่ยฮะ โดดละโดดละ น่าจะอยู่นะ ทำไมเบาจังเมื่อกี้นี่เราวัดนี่มันหนักอยู่นะ นี่เบาจังยังอยู่ครับยังอยู่ถือว่ายังอยู่นะโอ้ ได้ ปลาอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มาแล้วหนึ่ง <laughs> อีกหนึ่งแต้มฮะสวยๆนะครับนี่ปลาทะเล สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่อง Weekend Fishing ช่องตกปลาวันหยุดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะฮะ ตอนนี้ผมก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอสิชลนะครับเป็นที่พัก ที่ชื่อว่าบรรเจิดนะฮะบรรเจิดวิลล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าอนุญาตตกปลาได้นะผมก็เลยลองเอาเบ็ดและ เหยื่อที่เตรียมมาเรามาตกดูนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะมีผลงานให้รับชมไหมนะฮะเราไปลุ้นกันเลยฮะโอเคครับไปกันเลยครับ บรรยากาศแบบนี้เราต้องเก็บเบ็ดกันแล้วล่ะครับ ดูเหมือนฝนใหญ่จะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนเป็น พายุใหญ่เข้าแล้วนะเราเลยต้องเก็บเบ็ดกันก่อนนะครับผมจะให้ดูบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ นี่คือเต็นท์ของเรา นี่ก็คือลมที่พัดนะครับ ไม่แรงนะครับพัดไม่แรงแต่ว่าก็ฝนตกทำให้เรา ไปตกปลาไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาพักผ่อนอยู่แล้วครับผม
ฝนตกทั้งคืน ตื่นเช้ามาเราก็หาของอร่อยๆกินกันครับ พอกินเสร็จเราก็ให้เด็กๆเล่นน้ำก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปที่คีรีวงศ์กันครับผม เล่นน้ำเสร็จแล้ว เก็บของก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ
ตอนนี้เราก็ มาถึงร้าน ขนมจีนป้าเขียวนะครับ ก็ ค่อนข้างแปลกใจมากนะครับ ที่เป็นร้านที่อยู่ในป่านะครับ แต่คนเยอะกว่าตลาดนัดอีกฮะร้านเดียวเองนะ ผมจะให้ลองดูบรรยากาศนะครับว่าคนเยอะขนาดไหนกัน ที่จอดรถนี้คือล้นไปปากซอยเลยนะฮะ ผมต้องจอดรถอยู่ไกลนะแล้วก็เดินเข้ามา ก็เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะ ว่าคนนิยมเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับผม
รสชาติก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ครับผม แล้วเราก็เดินทางต่อไปยังที่พักของเราครับ แล้วเมื่อเราเดินทางมาถึงคีรีวงศ์จุดที่เราจะพลาดไม่ได้เลย ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของคีรีวงศ์ก็คือสะพานบ้านคีรีวงศ์ครับ แล้วเราก็เก็บภาพความประทับใจ และสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด ก่อนเดินทางกลับ ก่อนกลับเราก็ขอแวะร้านกาแฟสวยๆสักร้าน เพื่อเติมพลังก่อนเดินทางกลับครับผม
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการออกทริป การเดินทางท่องเที่ยวของเราสำหรับ สัปดาห์นี้นะฮะ เราออกมาเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจนะครับ กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงนะครับ ก็สนุกสนานดีนะฮะมีโอกาสแล้วก็แวบๆไปตกปลาตามคอนเซปต์ของเรานะครับ ไม่ได้จริงจังนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะฮะของจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ถือว่าสวยงามนะครับ
ยิ่งช่วง เดือนกรกฎาคมนี้นี่คือผลไม้ออกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังคุดหรือทุเรียนนะครับ ราคาถูกทั้งนั้น อร่อยมากครับผม ซึ่งเราชิมมาหลายเจ้าแล้วก็พบว่ามีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ที่เพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวนะครับคีรีวงนะครับ มาเที่ยวชิมผลไม้กันนะครับมังคุด นะฮะ สำหรับทริปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพักผ่อนวันหยุดของ คนทำงานนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ